ได้แล้วบอก
เออแล้วแล้ว มาตามพ่อเซียนไชยวานเนาะครับ เอฟ ซี
ครับ
กำลังโทรอยู่
สายตรงไหมบ่พระ
สายตรงสายตรง
สายตรงเซียนไชยวาน
เออ
ครับ
อันสรุปทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ลุง
อ๋อบอลกันที่เข้านั่นแหละ
เออแต่ว่าก็สิสรุปรถเนาะเอาทั้งบนทั้งล่างพร้อมรถเนาะ
เออ
เดี๋ยวผมเขียนนั่นวันที่ก่อน หนึ่งเมษายน
บ่ต่ออันเขาติ บ่ต่ออันเขาติ
ฮะ
บ่ต่ออันเขาเลยติ
บอครับเพชรเป็นชิปไหมลุง
เอาชุดไม้ก่อนอ๋อ
ครับผม พ่อเซียนไชยวาน สรุปบนล่างเนาะลุงเนาะ
เออ
ผมว่าจะโทรไปหาลุงอยู่ผมย่านไปรบกวนทำงานผมเลยบ่ได้โทร
เที่ยงเที่ยงกันพักเลย
เออเที่ยงพักเที่ยงกันบ่
ยังมาแรกกัน จุดละจุดหนึ่งหกโมงเลยแหละ
ครับ มานี่บน ลุงลืมแล้วได้อันเก่า
ว่า แปดกับสอง
โอ้วิ่งบนเนาะ
เออ
ครับวิ่ง บน แปดกับสอง
มันจะมี แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม
ครับ มีแปดศูนย์
แล้วก็แปด เออ
แปดหนึ่งมาลุง
แม่
แปดสอง แปดสาม
แปดสาม
ครับ
ตัวตัวตัวแปดสองนี่ ไอ้ไอ้ที่เราบอเดอร์มันตัวตรงมันเป็นสองแปด
บ่เออกะกะมันกลับตัวน้ำเนาะ มานี่ลุงลุงเน้นตัวไหนครับบนนี่
เอามันจะมีแปดสองกันแหละ
ตัวเน้นบ่
แม่น แปดสองสองแปดนั่นแหละ
เลข ครับแต่ว่าเลขวิ่งบานนี้เน้นที่แปดบ่ลุงหรือจะสอง
แปดแปด
ครับแปดเนาะ
เออตัวร่องตัวร่องเอาใส่จักตัวได้เอาเป็นสองสี่
สองสี่
ตัวแปดศูนย์นั่นมามามาหน่อยอยู่
สองสี่เนาะลุงเนาะ ตัวกันตัวร่องบ่สองสี่นี่
ตัวร่อง
ครับ
เอาเอาเอาตัวตัวแปดศูนย์อ่อน
แปดศูนย์ออน
มันจะเหลือ เออมันจะเหลืออยู่แปดหนึ่งกับแปดสองกับแปดสาม
โอ้ครับเอาตัวเด่นแปดหนึ่งแปดสองแปดสามนี่เนาะ
เออตัวนั้นอ่อน
แต่ว่า ครับแปดสองนี่เพิ่นกลับสองแปดน้ำบ่ครับลุง
เออบอกกลับก็ได้บอก
โอ้บอก
บอกไอ้ เอฟ ซี เอา มันจะเงา
ครับ เออ บ่ต้องกลับติ
ไอ้ประเดี๋ยวสิหางคือโต
ครับผม อันสองสี่สี่สองนี่มาแตาไสนี่ สี่นี่
เอากระสองเลยเด้
โอ้นี่สองอยู่นี่เนาะ
เออ
โอ้ ครับเอากระบอกเป็นหยังตกกันไว้เนาะลุงเนาะ
บ่บ่แม่นเล่นแปดกับสองเอาเอา เอาเจ็ดเอาเจ็ดหามาเป็นตัวกันว่าแม่น
<laughs> ว่าเข้าใจอยู่ดอก เออ ครับ มีสองสี่ตกกันไว้เนาะลุงเนาะ
ตัวกันไอ้ตัวรองมันเนี่ยสองสี่
ครับ เน้นแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม
เออตัวตัวแปดสองอะไรงาม
โอ้แปดสองเด่นแม่นบ่ครับลุง ตีกรอบไว้ก่อน บัดนี้ ล่างเนี่ยครับลุง
ล่างศูนย์กับหนึ่งก็พอละ
ล่างเนาะครับเนาะล่างวิ่ง ศูนย์กับหนึ่ง อันงวดก่อนบนในล่างนี่เนาะลุงเนาะ
อืมอืมแม่น
ครับให้แตะเลขวิ่งมาศูนย์กับหนึ่ง
แต่ศูนย์กับหนึ่งว่าไม่แต่
ครับ
ก็แรกออกชั่วโมงเดียวหนึ่งเนาะ
ครับ
มันมันจำไม่ได้เลยเนาะ
<laughs> ไว้พอดี
เด็กออกชั่วโมงเดียวมาเด่นแต่ว่าของผลมันได้อยู่
ครับ
ผลมันได้อยู่ ในตัวเด่นในตัวใส่พร้อมผลเพราะว่ามันมีตัวตัดพร้อมเรียบร้อยนะ
ครับ เออมานี่อัน
แล้ว ที่หนึ่งกันเลย
จับคู่ล่างเนี่ยครับลุง
เอา เอาเป็นหนึ่งก็มาหนึ่ง
แปดหนึ่ง
เออ
แปดหนึ่งส่วนกันทั้งบนทั้งล่างครับลุง
แม่น
ครับหาหนึ่งเงินบ่
กับหาหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์
ฮะ
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์สี่ โอ้ ศูนย์ห้า ครับ บานนี้
สี่
ลุงอ่ามีเน้นบ่ครับ
เน้นบอก
ครับผม
เน้นหาหนึ่งอ่ะ
เน้นหาหนึ่ง ตัวเดียวนี่ที่ลุง
หาหนึ่งเอาเอาเอาสองตัวบอกเอาสองตัวก็เอาแปดหนึ่งไป
โอ้แปดหนึ่งมันเน้นบนอยู่แล้วลุง
ว่า
ครับ
แล้ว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 
หรือมันสิมาเจ็ดสามเจ็ดสามคือมึงหนึ่งนี่เด้มันนี่จะออกแปดหนึ่งแปดหนึ่งอย่างบ่ <laughs> ครับ
คือคือไปไม่ได้หรอกว่าบอลซ้ำกันมันนั่น
ครับผมแม่นอยู่ดอก มันก็โดนๆที่มีเท่านึงเนาะ วันนี้ อันทั้งบนทั้งล่างนี่กลับบ่ลุงนี่
ฮะ
ได้ได้กลับบ่
มันมันมีกรรมหมดน่ะ
โอ้กลับไว้เนาะ
มีมันมีกรรมหมดน่ะ
ครับผม
แต่ว่าตัว ตัวตัวแปดสองเนี่ยมันจะมีเฉพาะสองแปดตัวเดียว
อืม ครับ เอฟ ซีฟังไว้นะครับ
แปดสามมีตัวกลับ
ครับ
แปดหนึ่งมีตัว
ครับผม
แต่เจ็ดสามมันมีตัวกลับด้วยนะเจ็ดสามสามเจ็ด
ครับ เอางวดนี้แปดสองนี่ก็สองแปดน้ำนอนลุงเนาะ
ครับ
บ่มีอันแถมเลขสามตัวให้ เอฟ ซี น้ำหมอลุง
สามตัวบอก
ครับผม เพื่อเป็นจังโชค
มันเป็นยังวะ มันแปดเนาะ
ครับ
เอา เอาหาสองแปดเนาะ
ห้าสองแปด โอ้ยจะเป็นตัวกลับกับตัวนี้เนาะ
งามเลยเหรอพ่อ
งามบ่
งามเลยครับห้าสองแปด
ห้าสองแปด โอ้แต่ว่าเลขห้าสองแปด กับแปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่ก็ดังดิ หางหางเดียวบ่ครับลุง
ตามที่เรียนไว้นั่นแหละ
ครับผม <coughs> เลขสามตัวหางเดียวเนาะ
หาเดี๋ยว
ครับ เอามีแค่นี้บ่ครับลุง
เอามีแค่นั้นล่ะ จะลุกลางเพราะว่าบนมันแล้วๆนะ
โอ้นั่นเดี๋ยวนั่นล่างนี่ ศูนย์กับหนึ่งนี่วิ่งหนึ่งบ่ลุงหรือวิ่งศูนย์
เดี๋ยววิ่งนึงกันล่ะ
วิ่งหนึ่งเนาะ ครับผม เตอ เอฟ ซี เพิ่นจากสายวิ่งสายลูดเนาะครับเนาะ แต่ว่ากับศูนย์กับหนึ่งกับสองตัวหนึ่งดอกว่า เอามีแค่นี้เนาะครับลุงเนาะ
สวัสดีครับสุขๆมัน
ครับผมขอกราบขอบพระคุณลุงหลายๆครับผม
ๆไปได้
สุขๆมัน
ครับครับ
ครับ
สุขมัน
ๆครับผมครับผม
ขอบคุณเซียนไชยวานครับ แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ สายตรงสายด่วนนะครับ จากพ่อเซียนไชยวานนะครับเนาะกับโทรหาพ่อแต้มพี่น้องนะครับเพราะว่าพอเพิ่นให้แต่ชุดบนมาครับงวดนี้ได้ชุดล่างพร้อมแล้วครับท่านผู้ชมครับ บนวิ่ง แปด นะครับ เด่น แปด รอง สอง ครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม ครับเพราะว่าเพิ่มตัวกันอีกคู่หนึ่งครับ สอง สี่ สอง สี่ก็มาจากตัวร่องสองนะครับท่านผู้ชมครับพ่อเน้นให้คือ แปด สอง สอง แปด กับตัวน้ำเด้อครับผม แปด หนึ่ง แปด สาม กระเด็นคือกันครับเด่นร่องนะครับเนาะชุดล่างพ่อย้ำมาแล้วครับเลขวิ่งเหมือนเดิม ศูนย์ กับ หนึ่ง วงกลมเน้นให้ที่ที่หนึ่งครับผม แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ครับเน้นที่ ห้า หนึ่ง นะครับเนาะสามตัวพ่อเซียนไชยวานฟันให้หางเดียวนะครับหาสองแปดครับท่านผู้ชมครับ นะครับอ๋อครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับเนาะพ่อเซียนไชยวานขอบคุณพ่อแต้มน้ำครับพี่น้องนะครับเนาะครับเป็นสายตรงสายด่วนให้ชุดล่างมาแหละครับเอาพ่อกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ